เมื่อวันอาทิตย์ที่ หก ตุลาที่ผ่านมานะคะ เมื่อเราเดินมาดูบริเวณอาคารลีลาศที่สวนลุมพินีแห่งนี้ก็จะเห็นงานศิลปะชิ้นใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ เมื่อเราลองเดินเข้าไปดูนะคะ ก็จะเห็นน้องๆกลุ่มหนึ่งกำลังรังสรรค์ผลงานชิ้นนี้ขึ้นมา พวกเขาเป็นใครและพวกเขาทำไปเพื่ออะไร เดี๋ยวเราลองไปถามพวกเขากันดูค่ะ
ไหลกันมาคนละทิศ ไหลกันมาคนละทาง
ผมก็แทนราษนานะฮะ เพื่อนฝูงอยู่ใน Facebook ก็คงพอจะเข้าเอ่อพอจะรู้จัก แล้วก็ที่มาทำงานนี้ก็คิดว่าการเคลื่อนไหวของประชาชนทุกคนทุกแห่งเนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วยจิตวิญญาณของการเคลื่อนไหวด้วย มันไม่ใช่จะต้องจำเป็นจะต้องเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างเดียว การเคลื่อนไหวทางวัฒนธรรมเนี่ยจะปลุกจิตสำนึกปลุกวิญญาณคนได้ดีนะครับ ก็เลยก็พยายามรวบรวมน้องๆมาทำเป็นกลุ่ม เพื่อที่จะทำขับเคลื่อนเอ่อก็เป็นจริงๆแล้วก็จะเป็นศูนย์ผลิต นะอาร์ตให้กับการเคลื่อนไหวทุกคนทุกแห่งในประเทศนี้ด้วยซ้ำไปนะฮะถ้าถ้ากลุ่มไหนเขาสนใจที่จะอยากจะให้เราเข้าร่วมงานก็ยินดีครับ แล้วก็ประสานมาได้ครับ
ถ้ามีโอกาสทุกคนก็อยากให้ร่วมมือ
พี่พูดเลย
อ่า ร่วมมือร่วมอะไรเข้ามาสรรสร้างงานด้วยกันไอเดียแชร์ในงานอย่างนี้ เพราะว่าอย่างอย่างว่ากราฟฟิตี้คือความเป็นกบฏหรือความเป็นอะไรทุก ๆ อย่างใช่ไหมครับ หรืออาจไปพ่นที่อื่นหรืออาจไปพ่นที่ร้างหรืออะไรที่ที่ทุก ๆ คนทำกันในไลฟ์สไตล์ของ writer กราฟฟิตี้ทุกๆคน ก็ถ้ามีโอกาสงานดีๆอย่างนี้ก็ช่วยกันครับ เพื่อสังคมไทยให้คนคอร์รัปชันไม่ต้องมาโกงกินประเทศบ้านเราครับ บ้านเราจะได้มีสีสันมากขึ้น โอเค
ผมลงแล้วครับ Agree.
งานนี้ค่ะ เรียกว่างานสื่อศิลป์ปลุกวิญญาณไทย เราต้องการให้เกิดกิจกรรมของศิลปะ ทุกแขนงไม่ว่าจะเป็นวาดกวี เพลงนะคะ ในแต่ละกลุ่มนะคะได้มานำเสนอกันในในส่วนของความเห็นที่มันตรงกัน นั่นก็คือการต่อต้านคอร์รัปชัน สิ่งที่ไม่ดีงามในประเทศนี้ค่ะ ไม่ว่าเขื่อนแม่วงซึ่งกำลังซึ่งซึ่งซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าว่ากระทำขึ้นด้วยประการใด ซึ่งธรรมชาติเอ่ยทำลายอยู่แล้วชัวร์ๆเนาะงบประมาณเอ่ยเยอะขนาดนั้นโกงอยู่แล้วชัวร์ๆ
ไหลกันมาคนละทิศ ไหลกันมาคนละทาง เชื่อมโยงจิตวิญญาณ ประสานคุณงามความดี เป็นสายน้ำแห่งการสร้างสรรค์ ชีวิตนั้นผูกพันเสรี อย่าให้ไกลผู้ใดมาย่ำ
ภาพผลงานสร้างสรรค์ชิ้นนี้หลังจากที่กิ๊กได้พูดคุยกับพวกน้องๆแล้ว
เมืองไทยต้องมีคนดี
พวกเขาบอกว่าตอนแรกอยากจะนำเสนอในรูปแบบของการเสียดสีสังคม แต่ถ้านำเสนอในรูปแบบนั้นก็คงจะเหมือนกับนักการเมืองสมัยนี้ที่เสียดสีกันไปกันมาไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น ดังนั้นพวกเขาจึงมาคุยกันใหม่ว่าเราควรจะนำเสนอให้เห็นตรงๆไปเลยว่าถ้าหากมีเขื่อนแม่วงเกิดขึ้นมาจริงๆ ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสัตว์ป่าทั้งหลายจะเดือดร้อนแค่ไหน เสือสิงห์กระทิงแรดก็จะไม่มีที่อยู่อาศัย แต่ถ้าไม่มีเขื่อน เราก็ยังจะคงความอุดมสมบูรณ์ให้กับผืนป่าผืนนี้ต่อไปค่ะ
ดุจตะเกียงส่องทางกลางสายฝน
ผลงานที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่เบื้องหน้านี้นะคะ เป็นผลงานของกลุ่มน้องๆเยาวชนที่พวกเขาเรียกตัวเองว่าเป็นกลุ่มกราฟฟิตี้ ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของน้องๆ กลุ่มเยาวชน ศิลปินไทยช่วยไทย และกลุ่มนกเสรีอาสาสร้างสรรค์ค่ะ ผลงานขนาด สิบคูณสาม เมตรนี้สื่อให้เห็นถึงการต่อต้านเขื่อนแม่วง แล้วผลงานชิ้นนี้นะคะ ก็จะนำไปติดอยู่ที่ หอศิลป์ในวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการจะชื่นชมผลงานของพวกเขานะคะ ก็เรียนเชิญได้ในวันที่ สิบเจ็ด ตอนนี้นะคะ พวกเขาก็กำลังชื่นชมกับผลงานของพวกเขาอยู่ ยังไงเดี๋ยวขอไปร่วมแสดงความยินดีกับพวกเขาก่อนนะคะ
คอยกลั่นกอหล่อเลี้ยงใคร
แชมป์ไปด้วยแชมป์ แชมป์ไปด้วยแชมป์ไปด้วย